ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านครับวันนี้นะครับจากกรณีที่ลงคลิปถามเพื่อนๆไปเมื่อวานนี้นะครับในเรื่องของอ่ายามาฮ่านะครับมีโอฟีโน่นะครับสปาร์ค หนึ่งร้อยสิบห้า ไอ สามรุ่นนี้มักจะมีปัญหาอ่ารวมไปจนถึงมีโอ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ด้วยนะมีปัญหาเรื่องหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของปั๊มติ๊กเสียอยู่บ่อยๆนะครับอาสาเหตุที่มันเสียบ่อยนั้นนะผมรวบรวมข้อมูลนะครับเก็บข้อมูลจากอาจารย์ช่างแล้วก็ทีมช่างจากทั่วประเทศนะครับที่พบเจอปัญหาแล้วก็ได้แก้ปัญหาจบไปนะครับนำมาสรุปให้กับเพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี ได้ดูกันได้ชมกันได้ฟังกันพร้อมกับปัญหาของรถคันนี้ที่ทุกท่านได้เห็นนะครับที่มีปัญหาเรื่องของปั๊มติ๊กเสียปั๊มติ๊กพังนะครับก่อนอื่นต้องบอกเลยนะครับว่า ในรถตระกูลยามาฮ่านะในรถตระกูลยามาฮ่าที่เป็นปั๊มติ๊กใต้ถังนะปั๊มติ๊กมันจะอยู่ใต้ถังแบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นมีโอนูโวฟิโนนะครับสปาร์ค หนึ่งร้อยสิบห้า ไอ นะปั๊มติ๊กมันจะอยู่ใต้ถังแบบนี้มันจะตั้งแบบอยู่แบบนี้ในลักษณะแบบนี้นะ ไอ้ปั๊มติ๊กพวกนี้มันอ่อนไหวมากๆนะมันอ่อนไหวมากๆเพราะว่าตรงนี้เป็นวงจรอิเล็กทรอนิกส์ขนาดเล็กเป็นวงจรควบคุมไฟนะครับเป็นวงจร brushless นะครับคำว่าวงจร brushless หรือว่ามอเตอร์ brushless นะครับเป็นวงจรมอเตอร์นะครับที่ไม่มีแปรงถ่าน เป็นมอเตอร์ที่ไม่มีแปรงถ่านก็คือทั้งสามสายเนี่ยสามสายสามเส้นตรงเนี้ยนะ ที่ไปเข้าปั๊มเนี่ย ไม่มีสายใดเป็นไฟถาวรและไม่มีสายใดเป็นสายกาวถาวรเขาจะออกแบบมาอ่าสมมุติว่าสมมุติว่ามันมี ขาวเหลืองแดงเนาะขาวเหลืองแดงสมมุติว่ารอบต่ำไฟมาขาวอ่า ไฟมาขาวอาจจะออกแดงไปลงกาวนะพอวนไปอีกนิดนึงไฟเข้าเหลืองอาจจะออกขาวไปลงกาววนมาอีกรอบนึงไฟเข้าแดง นะออกเหลืองไปลงกาวแบบนี้แล้วทีนี้สมมุติว่าถ้ารอบเครื่องยนต์ที่สูงมันต้องการน้ำมันสูงต้องการน้ำมันเยอะต้องการรอบขึ้นไปเยอะอีกอ่าไฟอาจจะมาแดงเหลืองไฟอาจจะมาแดงเหลืองและก็ อ่าแดงเหลืองนะ ขาวออกไปลงกาวนะไฟเข้าสองเส้นอาจจะไปออกกาวเส้นเดียวนะครับพอรอบสูงสูงไฟมาเส้นเดียวอาจจะไปลงกาวสองเส้นนะอันนี้ก็คือเป็นวงจรคร่าวๆของ brushless ที่พยายามสรุปแล้วก็ทำความเข้าใจให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ เข้าใจกันนะครับทีนี้ปัญหาที่เราได้เจอนะครับก็คือ ใส่ ปั๊มเข้าไปปั๊บเปิดสวิตช์ปั๊บปั๊มพังนะไอตัวปั๊มที่พังเนี่ยคือไอเซนเซอร์ตัวนี้นะที่เราสรุปมาได้จากสองกลุ่มนะสองกลุ่มช่างก็คือช่างเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นแนวคิดสองแนวคิดก็คือแนวคิดแรก เขาเจอมาแบตเตอรี่แอมป์เกิน แบตเตอรี่แอมป์เกินมันทำให้ตัวนี้พังนะเหมือนกันกับผมที่เจอและช่างอีกส่วนหนึ่ง เจอปัญหาอยู่ที่คอยหัวเทียนไฟย้อนไฟย้อนจากคอยหัวเทียนไปที่กล่องนะอ่าอันนี้เป็นข้อมูลที่สรุปมาให้คร่าวๆเหมือนกันกับคลิปนี้ที่พี่น้อง เอฟ ซี จะได้ฟังเสียงจะได้ยินดังต่อไปนี้นะครับสืบเนื่องจาก Yamaha Mio หนึ่งสองห้า คันนี้นะครับเดิมทีรถขับมาปกติมาเปลี่ยนแบตแล้วพอทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่แล้วรถสตาร์ทได้พักหนึ่งนะครับแล้วรถก็อ่าวูบดับไปนะครับทีนี้พอเขาจะมาสตาร์ทอีกไม่มีไฟอะไรโชว์ขึ้นมาเลยนั่นหมายความว่าฟิวส์ขาดนะครับทุกท่านนะถ้าหากเพื่อนๆสงสัยว่ารถคันนี้ใส่แบตกลับขั้วไหมถ้ากลับขั้วมันสตาร์ทไม่ได้หรอกครับอ่าทีนี้นะครับรถติดฟิวส์ขาดแล้วก็ดับนะครับทุกท่านนะ ซึ่งรถคันนี้ก็เป็นรถจากอำเภอติดๆกันนะครับส่งงานเข้ามาที่ร้านช่างคมเซอร์วิสช่างคมเซอร์วิสก็จำได้ว่าผมเคยทำคลิปแก้ไขปัญหาสปาร์ค หนึ่งร้อยสิบห้า ไอ มีอาการเดียวกันนี้แหละก็คือปั๊มติ๊กเสียบ่อยๆเอาของใหม่มาเสียบใส่เข้าไปเปิดสวิตช์ปั๊บเสียนะครับเขาก็เลยโทรเรียกผมอ่าให้เข้าไปช่วยงานนะครับไปช่วยกันดูหน่อยนะครับทีนี้เมื่อผมไปถึงผมก็ถามคำแรกว่า ใช้แบตเตอรี่แบบไหนเขาก็บอกมาว่าอยากให้มันสตาร์ทง่ายอยากให้มันสตาร์ทแรงๆก็เลยไปหาแบตเตอรี่แอมป์สูงมาใส่นะครับแต่ไม่ได้บอกนะว่ายี่ห้อไหนแบรนด์ไหนนะที่แอมป์มันสูงจริงๆมันมีไม่กี่แบรนด์หรอกที่แอมป์มันเต็มนะทีนี้หลังจากใส่เข้าไปแล้วนะครับรถก็สตาร์ทติดได้ สักพักหนึ่งฟิวส์ขาดแล้วก็ดับไปนะครับทีนี้นะครับสิ่งที่เราตรวจสอบได้ตรวจสอบเจอนะครับก็คือปั๊มติ๊กเสียนะครับปั๊มติ๊กมันเสียนะครับทุกท่านนะผมก็มีปั๊มติ๊กของสปาร์ค หนึ่งร้อยสิบห้า ไอ อยู่นะครับผมก็เอามาทำการใส่เข้าไปเสียบฟิวส์นะครับผลปรากฏว่าฟิวส์ไม่ขาดแล้วทีนี้นะครับทุกท่านนะ
ฉันบ่ได้เอา พระบูเทียมมันแต่ว่าเขาสนเข้าได้บ่ เอาใส่นมหนูแท้นมหนูอากาศกับนมหนูน้ำมันแท้เนาะ
แม่นก็ต้องลองแบบนั้น
อืม ขอแต่หัวเทียนมันแดงมันก็อยู่มา
ทีนี้นะครับเมื่อเอาปั๊มติ๊กสปาร์ค หนึ่งร้อยสิบห้า ไอ ใส่เข้าไปปั๊มก็ทำงานได้เป็นปกตินะครับแต่ว่าปั๊มมันไม่ตัดการทำงานนะสิส่วนสาเหตุที่ปั๊มไม่ตัดการทำงานเป็นเพราะอะไรเดี๋ยวเล่าอีกรอบหนึ่งในช่วงท้ายคลิปนะครับทุกท่านและรถสามารถสตาร์ทติดได้เป็นปกติอย่างที่ทุกท่านได้เห็นนะครับตอนนี้เราใส่ปั๊มติ๊กเข้าไปนะฟิวส์ไม่ขาดแล้วนะครับอ่าสามารถติดได้เป็นปกตินะครับแต่เราไม่รู้ว่าแบตลูกนั้นลูกที่เกิดปัญหามันอยู่ที่ไหนนะครับทุกท่านนะเป็นแบตขนาดใดนะครับทุกท่านนะ ทีนี้นะครับเมื่อเราเจอปัญหาแล้วว่ามันช็อตที่เซ็นเซอร์หัวปั๊มติ๊กนะเซ็นเซอร์หัวปั๊มติ๊กนะครับทุกท่านพอเราเจอปัญหาที่เซ็นเซอร์หัวปั๊มติ๊กนะครับเราเอาปั๊มของเรามา test แล้วนะครับทีนี้ก็ให้ทำการนะครับไปซื้อปั๊มติ๊กที่เป็นของเทียมนะเราต้องใช้เป็นของเทียมนะครับทุกท่านเราใช้ของแท้ไม่ได้นะครับเพราะว่าของแท้เคยเอามาใส่แล้วในเคสที่แบตเตอรี่แอมป์เกินเสียบปลั๊กเข้าไปเปิดสวิตช์สตาร์ทได้สามทีปั๊มพังผมเจอมาแล้วผมหมดปั๊มไปสามลูกแล้วก็เพื่อนๆช่างหลายๆท่านเจอเหมือนกันกับผมเลยนะเสียบปั๊มเข้าไปสามปั๊มอ่าสาเปิดสวิตช์สามทีปั๊มพังเลยนะครับเจอกันนะครับอันนี้ก็เก็บข้อมูลมาฝากเพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี นะดังนั้นถ้าว่าใครเจอปัญหาในลักษณะแบบนี้ให้ไปใช้ปั๊มติ๊กของเทียมซึ่งปั๊มติ๊กของเทียมมันจะเป็นมอเตอร์แบบมีแปรงถ่านต่อกระแสไฟตรงเข้าไปเหมือนของเวฟเลยนะครับมันจะตัดปัญหาเรื่องของเซ็นเซอร์หัวปั๊มติ๊กเสียออกไปได้นั่นเองนะครับทุกท่านนะ ทีนี้ส่วนสาเหตุนะครับที่ทำให้กล่อง อี ซี ยู มันเสียปั๊มติ๊กมันเลยทำงานตลอดเวลาสาเหตุมันเกิดมาจากอาการที่นะครับฟิวขาดบ่อยแล้วไม่มีฟิวนะครับแล้วไม่มีฟิวทำการต่อตรงฟิวนะครับ มันก็เลยทำให้ ไฟมันย้อนไปที่ กล่อง อี ซี ยู ทำให้กล่อง อี ซี ยู เสียไปด้วยนะครับในเคสกล่อง อี ซี ยู เสียนี้ปั๊มติ๊กมันจะทำงานตลอดเวลารถสามารถสตาร์ทติดขี่ได้เป็นปกตินั่นเองนะครับเพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี ดังนั้นใครที่เจอปัญหาเรื่องฟิวขาดบ่อยๆให้นะครับให้หาแบตเตอรี่ที่มีค่าแอมป์ต่ำมาใส่ดูก่อนนะครับทุกท่านอย่าเพิ่งไปใส่แอมป์สูงนะเพราะว่าอุปกรณ์หลายๆอย่างในรถมอเตอร์ไซค์ทุกวันนี้เขาออกแบบมาห้ามใส่เกินนะครับถ้าเกินมานะครับมีโอกาสที่มันจะเสียหายได้มากๆเลยนะครับดังนั้นอันนี้ก็คือเป็นประสบการณ์ของเราใครเข้ามารับชมแล้วรับฟังแล้วท่านจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตามใจท่านแต่ถ้าเมื่อไหร่ท่านเจอปัญหาเมื่อนั้นท่านจะคิดได้เองท่านจะนึกถึงพวกเราที่เจอปัญหาแล้วนำความรู้มาแบ่งปันท่าน